นารีพิฆาตกูไม่ได้หรอกมึงอย่าไปโทษนารีเลยโทษมันพิฆาตนารีเนี่ย
โทษมันพิฆาตนารีเนี่ยโทษมันพิฆาตนารี
นี่แหละสำหรับรูปนี้ไม่มีทาง impossible เลยกูนี่โดนเยอะกว่าพวกนี้พวกนี้กระจอกมึงก็ดูหน้าตากูกับพวกนั้นกูดีกว่าเยอะ กูบอกว่ามามึงรักกูนะรักได้มามาอยู่กับกูได้กูจะมึงพามึงบวชชี อันนี้เรื่องจริงเลย
ตาก็ห่วงหน่อยอะไรคะ
กูไม่ห่วงอะไรอย่างนั้นแหละกูห่วงแต่พวกมึงแหละกำลังปัญญาอ่อนอยู่ เอากันแล้วกันว่า กูได้โดนเยอะกว่าพวกนั้น มีแต่ไฮโซรวยๆทั้งนั้น บางคนถึงขั้นต่อรองกูว่าไปเป็นผัวมันสักปีหนึ่งค่อยมาบวชใหม่ได้ไหม
หลวงตาต้องถ่ายทอดเทคนิคออกไปบ้างสิคะ
ไม่ใช่ถ่ายทอดเทคนิค
แบบช่วยเหลือเกื้อกูล
ก็มึงปฏิบัติให้มันพ้นออกจากราคาตัวนี้สิถ้ามึงยังมีราคาอยู่มึงต้องมีใจมึงอย่าไปโทษก็เลย
ถ้าถ้าเป็นพระที่ปฏิบัติพ้นแล้วรับรองไม่พลาด
ฮะ โอ้ยมึงเอามาใส่กูเลยยาปลุกเซ็กเนี่ย มึงจะปลุกกูขึ้นไหมมา มึงเชื่อไหมกูเคยกินด้วย
ตาแต่ขันขันมันก็ต้องทำงานนะฮะ
โอ้ยทำงานก็ช่างแต่ใจกูไม่ไปไม่เอาเลย กูไม่มีความอยากเรื่องพวกนี้มึงลองดูสิ
อ๋อ อืม
โอ้ยไม่ต้องปลุกหรอกไอ้พวกที่มาหากูนี่มีแต่โอ้โหเซ็กซี่ทั้งนั้นเลย แหมกูอยากให้มึงงานเจ็ดจักรวาลน่ะกับกูเนี่ยจริงๆกูท้าเลย
ขัน
กูท้าแต่วันแรกเลยในใจกูเนี่ยหมดสิ้นจริงๆเรื่องพวกเนี้ย มีผลหรอกเมียกูก็นางงาม
กว่าจะถึงหลวงตาต้องผ่านลูกศิษย์ก่อนนะหลวงตา
โอ้ มึงเชื่อไหมนาลีจะมาพิฆาตกูเนี่ย มึงจะเจอใครรู้ไหม
อืมใครบ้างหลวงตา
เจอไอ้สิงห์นี่ก็พอแรงแล้วไปเจอเนนต้าอะไรไปเท่าไหร่เพราะว่าไอ้นี่เป็นสล็อต
อ่า
มึงเชื่อไหมกูเนี่ยกว่าจะผ่านเข้าไปถึงห้องกูโอ้โหมึงต้องผ่านหลายด่านมาก
ใช่
เฉพาะผู้พันมึงก็โดนนวดแล้ว ผู้พันสมบัติจับเส้นมึงเดินไม่ได้แน่